ครับวันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 7 อันดับเหรียญหล่อพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมที่นักนิยมสะสมพระเครื่องต่างนิยมสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และมีราคาเช่าหาค่อนข้างสูง ประวัติการสร้างเหรียญหล่อโบราณเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อใดไม่อาจจะทราบได้แน่ชัด แต่คาดว่าน่าจะสร้างขึ้นประมาณในสมัยของ รัชกาลที่ 5 ที่เริ่มสร้างพระเครื่องเหรียญโลหะชนิดปั๊มขึ้นเป็นครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2440 สำหรับเหรียญหล่อในยุคแรกที่ส่วนใหญ่รู้จักคุ้นเคยกันในสมัยนั้นจะมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก ก็ได้แก่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม สำหรับประวัติเหรียญหล่อของหลวงพ่อทา วัดพเนียงแตกรุ่นแรกนั้น เริ่มมีการสร้างในปีพ.ศ. 2440 ส่วนเหรียญหล่อของหลวงพ่อเงินนั้นไม่ทราบประวัติแน่ชัด แต่น่าจะใกล้เคียงกันเพราะว่าท่านมรณภาพห่างกันเพียง3ปี คือปีพ.ศ. 2459 และพ.ศ. 2462 คือประมาณ100 ปีล่วงมาแล้ว อย่างไรก็ตามก็ถือว่าทั้งสองเหรียญเป็นเหรียญแรกๆของเหรียญหล่อโบราณที่ปัจจุบันหาชมของแท้ได้ยากมาก ต่อมาจึงได้มีการสร้างเหรียญหล่อขึ้นมาในระยะหลังอย่างต่อเนื่อง และนี่ก็คือ7อันดับเหรียญหล่อยอดนิยมที่นักนิยมสะสมพระเครื่อง ต่างนิยมสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่2อันดับที่1เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกจังหวัดนครปฐม เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างประมาณปีพ.ศ. 2440 ถ้าจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์อาคมขลังในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีมากมายหลายท่าน จะเฟ้นหาให้เหลือแค่5หนึ่งในนั้นต้องมีหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกอย่างแน่นอนที่สุด ในยุคนั้นหลวงพ่อทาท่านดังมากถ้าไม่แน่จริงชื่อวัดคงไม่เปลี่ยนจากเดิมชื่อวัดปทุมคงคา เป็นวัดร้างเปลี่ยนเป็นวัดพเนียงแตก ได้รับการบูรณะเป็นวัดที่รุ่งเรืองที่สุดจากอภินิหารในงานเทศกาลจุดพลุไฟพเนียงประจำปี ของหลวงพ่อท่าน ท่านชอบเล่นมากในงานท่านเอามือปิดปากพเนียง พลุเกิดระเบิดคามือหลายคนคิดว่าหลวงพ่อแย่แล้ว จากเห็นสภาพพะเนียงแตกกระจายปรากฏว่าหลวงพ่อท่านยืนดูปกติ ไม่ได้เกิดการล้มหรือเกิดอาการโซเซโซซัดแต่อย่างใดถ้าเป็นสาธุชนคนธรรมดาได้รับแรงระเบิดขนาดนั้นร่างกายจะต้องแหลกแตกกระจายเป็นชิ้นๆอย่างแน่ แต่ในทางตรงกันข้ามหลวงพ่อกลับไม่เป็นอะไรเลย แม้แต่ผิวหนังยังไม่ระคายดูเหมือนท่านจงใจทำให้มันระเบิดด้วยซ้ำ เหรียญหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อได้จัดพิธีเททองหล่อที่วัดพะเนียงแตกส่วนหนึ่งได้นำออกให้บูชาในงานฝังลูกนิมิตที่วัดบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมซึ่งงานฝังลูกนิมิตนี้หลวงพ่อมานั่งเป็นประธานในงานและชาวบ้านที่มาเที่ยวงานทำบุญ คนละ1 บาทก็จะได้เหรียญหล่อรุ่นแรก1 องค์ เหรียญหล่อรุ่นแรกนี้สร้างประมาณปีพ.ศ. 2440 วัดบางหลวง เริ่มก่อสร้างขึ้นเมื่อประมาณปี 2420 โดยมีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งและท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางหลวงเป็นรูปแรก และในขณะนั้นท่านก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพะเนียงแตกด้วย เหรียญหล่อรุ่นแรกนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อขันลงหินแก่ทองแดงบางเหรียญออกเหลืองบางเหรียญออกแดงขึ้นอยู่ที่ความจัดของเหรียญ เป็นพิมพ์พระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิในซุ้มเรือนแก้ว และมีต้นโพ ขึ้นเหนือปกคลุมซุ้มดูเสมือนเป็นภาพสามมิติแสดงถึงความสามารถของช่างแกะแม่พิมพ์ซึ่งน่าจะเป็นช่างหลวง เป็นเหรียญหล่อโบราณที่เก่าที่สุดและสวยงามที่สุดในยุคนั้น เหรียญรุ่นแรกนี้นับได้ว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงมาก ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมปี 2440 นี้ ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่2เหรียญหล่อพิมพ์พนมมือของหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน จังหวัดสมุทรสาคร หลวงปู่รอดวัดวังน้ำวน เป็นอริยสงฆ์ในยุคหลังของหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดหนังและเป็นสหายที่โด่งดังคู่กับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่รอดได้สร้างเหรียญบุญญาธิการคงกระพันชาตรีขึ้นมาหลายรุ่น ที่ได้รับความนิยมสูงมากที่สุดก็ได้แก่เหรียญหล่อแซยิดและเหรียญหล่อพิมพ์สามเหลี่ยมเรียกกันว่ารุ่นแกกแม่ครัว เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองฝาบาทเป็นเนื้อเหลือง สร้างทั้งหมด2พิมพ์ได้แก่พิมพ์พนมมือและพิมพ์พนมมือข้างเดียว หล่อด้วยเนื้อเหลืองเป็นส่วนใหญ่มีเนื้อเงินแต่เป็นส่วนน้อย เป็นเหรียญหล่อสามเหลี่ยม ซึ่งด้านหน้าเป็นรูปพระสงฆ์นั่งพนมมือขัดสมาธิราบ ส่วนด้านหลังเรียก สำหรับเหรียญหล่อสามเหลี่ยมเป็นเหรียญที่ตัดขอบตั้งแต่หุ่นเทียนขอบขององค์พระจะปิ้นขึ้นบนทั้งสองด้าน พิมพ์ด้านล่างเป็นฐานเฉียงและเป็นพิมพ์ที่ไม่ติดห่วงใบหู องค์พระหล่อเป็นพุทธศิลป์ที่เป็นสวดทรงเท่านั้น พระเศียรกลมเป็นเม็ดแตงไม่มีพระเกศแขนทั้งสองข้างโค้งเป็นทรงกลมกลางองค์พระเป็นรูปพนมมือทั้งสองข้างที่ค่อนข้างใหญ่ หน้าตักนั่งซ้อนโดยมีเส้นจีวรที่โยงมาจากกลางมือ โค้งเชื่อมที่หัวเข่าขวาขององค์พระ องค์พระประทับบนฐานบัวและเป็นฐานเฉียง พิมพ์หลังเรียบที่เกิดจากการหล่อไม่มีการตะไบ ให้เรียบแต่ประการใดก้านชนวนติดอยู่ที่ใต้ฐานเป็นก้านชนวนแผ่นและติดตัดเรียบ หลังหล่อเสร็จนั่นเอง ส่วนราคาเช่าหาสลับเหรียญหล่อสามเหลี่ยมเนื้อเหลืองพิมพ์พนมมือของหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจังหวัดสมุทรสาครนี้ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 3 เหรียญหล่อประภามณฑลบัวเล็บช้างหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ออกวัดคลองขอมจังหวัดสุพรรณบุรี เหรียญหล่อประภามณฑลพิมพ์บัวเล็บช้างนั้น หลวงปู่สุขท่านปลูกเสกเอาไว้ โดยมีหลักฐานพยานยืนยันอย่างชัดเจน เพราะคนที่ทันร่วมยุคนั้นมีหลายท่านที่กล่าวถึง ประวัติรุ่นนี้บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานพระพิมพ์นี้นั้นตามประวัติว่ากันว่าหลวงปู่อุ่มเจ้าอาวาสวัดคลองขอมอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีในขณะนั้นซึ่งท่านเป็นเพื่อนกับหลวงปู่สุขท่านเป็นเกจิสายวิปัสสนากรรมฐานที่มีอาคมแก่กล้าท่านหนึ่ง หลวงปู่อุ่มท่านได้ประสงค์จะสร้างพระพุทธรูป พระบูชาขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเนื้อโลหะผสมศิลปะเชียงแสนซึ่งปัจจุบันถ้าใครไปวัดคลองขอมก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์นี้ ในครั้งนั้นท่านได้นำโลหะที่เหลือจากการหล่อพระพุทธบูชาเชียงแสนนี้มาเทหล่อเป็นพระพิมพ์สี่เหลี่ยมพิมพ์ต่างๆด้วย ที่พบกันบ่อยก็มีพิมพ์ทรงครุฑและพิมพ์ทรงบัวเล็บช้างข้างอุพระรุ่นนี้ได้นำ มาให้หลวงปู่สุขปลูกเสกให้โดยเอาช่างและใช้พิมพ์ พระต้นแบบตามตำรับวัดมะขามเฒ่าคนเก่าแก่ในพื้นที่ยืนยันตรงกันอย่างแน่นอนว่าหลวงปู่สุขท่านปลูกเสกให้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ซึ่งในปัจจุบันเป็นพระพิมพ์หนึ่งที่นิยมเล่นหากันเป็นอย่างมากและมีราคาที่เช่าหาที่ค่อนข้างแพงเลยทีเดียว ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญหล่อประภามณฑลบัวเล็บช้าง ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าออกวัดคลองขอมจังหวัดสุพรรณบุรีนี้ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 4 เหรียญหล่อเจ้าสัวเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาราตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร เหรียญหล่อเจ้าสัวฝั่งธนคือชื่อที่ถูกขนานนามเหรียญหล่อซุ้มกระจังเจ้าคุณโพอดีตเจ้าอาวาสวัดชัยพฤกษ์มาลาธนบุรีเหนือสำริดกับดำ เหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธเก่าฝั่งธนบุรีนี้ยุคสมัยไล่เลี่ยกันกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าสร้างก่อนหลวงพ่อไปวัดกำแพงนั่นก็คือเหรียญหล่อซุ้มกระจังหรือเหรียญหล่อซุ้มกอท่านเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาลานั่นเอง ที่นักสะสมเหรียญหล่อยุคเก่ารู้จักเพราะท่านเจ้าคุณโพท่านเป็นสุดยอดพระเกจิอาจารย์ในยุคนั้นที่ไม่เป็นสองรองพระเกจิท่านใดเช่นกัน เหรียญหล่อซุ้มกระจังนี้สันนิษฐานว่าสร้างในระหว่างปีพ.ศ. 2450 ถึง 2469 เพราะท่านเจ้าคุณโพท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2469 บางบันทึกระบุปีที่สร้างก็คือ 2465 ก็มี ลูกศิษย์ของหลวงปู่โพเล่าว่าท่านสร้างเหรียญหล่อนี้เพื่อสมทบ สมนาคุณแก่ผู้ที่ทำบุญในการสร้างศาลาการประเรียนเมื่อคราวหล่อพระพุทธเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยคล้ายพระพุทธชินราช ปัจจุบันได้รับการเฉลิมพระนามว่า พระพุทธชัยมงคลเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดชัยพฤกษ์มาลาในปัจจุบัน เหรียญหล่อของท่านสร้างด้วยเนื้อโลหะสำริดออกน้ำตาลอมแดงเพียงอย่างเดียวแต่คล้ายกับเหรียญหล่อเจ้าสัวของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่สร้างไล่เลี่ยกัน ก็ถูกเรียกขานว่าเหรียญหล่อเจ้าสัวนครปฐม ต่อมาพ่อท่านเส่งวัดแหลมทรายจังหวัดสงขลาได้นำเหรียญหล่อของท่านมาถอดแบบสร้างเป็นของหลวงพ่อเส่งโดยข้อแตกต่างก็คือเหรียญหล่อพิมพ์ซุ้มกระจังของ ท่านพ่อเส่งจะมีขนาดเล็กและตื้นกว่าโลหะเนื้อทองผสมมีวรรณะออกแดง ไม่ใช่โลหะสำริดเหมือนของวัดชัยพฤกษ์มารา ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญหล่อเจ้าสัวเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาราตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 5 เหรียญหล่อสมเด็จปกโพวัดระฆังหลังค้อน วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร
เมื่อกล่าวถึงวัดระฆังโฆสิตารามทุกคนจะต้องนึกถึงพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม จักรพรรดิแห่งพระเครื่องอันเลื่องลือของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พระเก่าที่มีค่านิยมจนแทบจะแตะไม่ถึง ความจริงแล้วยังมีการสืบทอดการสร้างพระเครื่องของวัดระฆังในรุ่นต่อๆมาอีกมากมาย โดยเฉพาะพระรุ่นเก่าที่มีชื่อเสียงและพุทธคุณเป็นที่ประจักษ์เช่นพระวัดระฆังหลังค้อนของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หม่อมราชวงศ์เจริญอิศรางกูร ซึ่งเป็นที่นิยมและสะสมและแสวงหากันอย่างกว้างขวางในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ กล่าวถึงสะสมราคาก็ยังพอจับต้องได้ พระวัดระฆังหลังค้อนเป็นพระเนื้อโลหะทองผสมที่มีขนาดเล็ก เริ่มวิธีการสร้างด้วยการส่งแผ่นทองเหลืองไปถวายพระเกจิอาจารย์สำนักต่างๆจำนวนหลายสำนักเพื่อให้ท่านลงจานอักขระเลขยันต์แล้วส่งคืนกลับมา เมื่อรวมแผ่นทองเหลืองที่ลงเลขยันต์เสร็จแล้วจึงอาราธนาพระเถรานุเถระผู้ทรงวิทยาคม ทำพิธีปลุกเสกแผ่นทองเหลืองที่จะหล่อหลอมเทเป็นองค์พระเมื่อเททองเป็นองค์พระแล้วจึงเลื่อยออกมาเป็นกิ่งๆจากแกนชนวน จากนั้นเลื่อยตัดออกเป็นแท่งๆพระวัดระฆังหลังค้อนเป็นพระเนื้อโลหะทองผสมที่มีขนาดเล็กลักษณะของแท่งพระที่เลื่อยออกมานั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความกว้างประมาณ3เซนติเมตรความยาวประมาณ5เซนติเมตรและความหนาประมาณ 0.5 เซนติเมตรหลังจากเลื่อยตัดออกจากช่อแล้วพระแต่ละองค์ก็จะติดกันเป็นแพรต้องใช้เลื่อยเฉือน บากออกตรงรอยต่อระหว่างองค์พระแล้วใช้ค้อนเคาะกระแทกให้องค์พระแต่ละองค์แยกออกจากกันอันเป็นที่มาของชื่อหลังค้อน พระบางองค์อาจจะมีรอยค้อนกระแทกยุบลงไปบ้าง บางองค์ก็ไม่มีจะมีแต่เพียงรอยตะไบแต่งเท่านั้น ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญหล่อสมเด็จปกโพวัดระฆังหลังค้อนวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานครนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 6 เหรียญหล่อคอน้ำเต้ารุ่นแรกหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2497 หลวงพ่อน้อยท่านเป็นพระผู้ทรงไว้ซึ่งศิลาจาวัตรอันงดงามและมีความเป็นสมถะและเป็นพระนักพัฒนาสร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนาและการศึกษาจนเป็นที่เชิดชู ท่านเป็นพระภิกษุที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจศึกษาวิทยาการต่างๆทั้งด้านคันธุระและวิปัสสนาธุระ และได้รับการถ่ายทอดวิชาพุทธาคมตลอดจนปฏิบัติสมถะวิปัสสนากรรมฐาน จากหลวงพ่อกรวัดบ่อตะกัวหลวงพ่อนวมวัดธรรมศาลาซึ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ของท่าน หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเป็นต้น ซึ่งล้วนเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมในสมัยนั้นทั้งสิ้น ท่านไม่นิยมสร้างวัตถุมงคล วัตถุมงคลที่ท่านสร้างจึงมีน้อยและเป็นที่หวงแหนกันอย่างมาก โดยเฉพาะเหรียญหล่อรุ่นแรกซึ่งสร้างขึ้นสองพิมพ์ก็คือพิมพ์หน้าเสือและพิมพ์คอน้ำเต้า เหรียญหล่อของหลวงพ่อน้อยพิมพ์คอน้ำเต้าเป็นหนึ่งในเหรียญหล่อรุ่นแรกที่สร้างในปี 2497 จัดสร้างเป็นเนื้อโลหะผสมระหว่างทองเหลืองและทองคำ รวมทั้งเนื้อแร่เกาะร้าน เนื้อจะมีกระแสเหลืองอมเขียวลักษณะพิมพ์ทรงเหมือนใบเสมาแต่ ตรงข้างเว้าเข้ามาคล้ายน้ำเต้าจึงใช้เรียกชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์คอน้ำเต้า พิมพ์ด้านหน้าขอบโดยรอบเป็นลายกระหนกตรงกลางเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อน้อยครึ่งรูปด้านหลังพื้นเรียบตรงกลางเป็นยันนะขดเป็นวงแล้วขึ้นยอดเป็นอุณาโลมหรือที่เรียกกันว่ายันนะทรงแผ่นดิน ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญหล่อคอน้ำเต้ารุ่นแรกหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม ปี 2497 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 7 เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวง จังหวัดพิจิตรพิมพ์มือแบ เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2481 แม่น้ำปิงเป็นแม่น้ำสายหนึ่งที่มาบรรจบเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ตลอดแม่น้ำสายนี้มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่หนึ่งองค์ ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวพุทธ โดยเฉพาะชาวเมืองพิจิตรให้ความเคารพนับถือมาก เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวถึงนี้ก็คือหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนั่นเอง ความศักดิ์สิทธิ์เริ่มจากชาวบ้านใครมีเรื่องเดือดร้อน ก็ไปกราบบอกหลวงพ่อเพชรแล้วจะได้ตามที่ขอทุกประการทำให้ชาวบ้านเกิดศรัทธาและเชื่อว่าหลวงพ่อช่วยให้ผู้ที่นับถือให้แคล้วคลาดปลอดภัย จึงได้เกิดการสร้างวัตถุมงคลเพื่อนำหลวงพ่อติดตัวในปีพ.ศ. 2481 เป็นช่วงที่ประเทศไทยเกิดสงครามลูกหลานของชาวบ้านถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร สิ่งเดียวที่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่จะทำได้โดยให้ลูกหลานปลอดภัยจากข้าศึกก็คือ การพกพระหลวงพ่อเพชรติดตัว ดังนั้นทางวัดจึงได้หล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเพชรขึ้นเป็นรูปสามเหลี่ยม มีองค์จำลองหลวงพ่อเพชรนั่งอยู่บนฐานบัวสองชั้น ส่วนด้านหลังเป็นตาราง อุณาโลมกำกับในช่วงตลอดพิธีการเททองหล่อนี้ก็ได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมมาปลุกเสก ซึ่งก็ได้แก่หลวงพ่อพิษวัดขมัง หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างซึ่งพระอาจารย์สองท่านนี้เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน และยังมีหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนมาร่วมงานด้วย พระรุ่นนี้สร้างด้วยกันสองพิมพ์ก็คือพิมพ์มือแบ กับพิมพ์มือกำ วิธีการสร้างเป็นการหล่อแบบโบราณดังนั้นขอบข้างจะพบร่องรอยของการประกบแม่พิมพ์และพบรอยตะไบ ในการเก็บงาน พระหล่อต้องมีคราบเบ้าจึงจะทำให้การพิจารณาแท้เก๊ได้ง่ายขึ้น ความนิยมในวงการพระจะให้ความนิยม กับพระพิมพ์มือแปรมากกว่าพิมพ์มือกำ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญหล่อของหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรปี 2481 พิมพ์มือแบนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ ครับ และนั่นก็คือ7อันดับเหรียญหล่อพระยอดนิยม ที่นักนิยมสะสมพระเครื่องต่างนิยมสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่2และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ